ดรธนกรวังบุญคงชนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีลงบันทึกโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาระโนดกระแสสินเพื่อติดตามการแก้ไขปัญหาการจัดการน้ำเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนทั้งช่วงหน้าแล้งและก็หน้าฝนโดยได้พบปะกับหัวหน้าส่วนราชการที่มาต้อนรับจากนั้นก็ได้เข้าประชุมรวมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาระโนดกระแสสินตั้งอยู่ตำบลบ้านค้าวอำเภอระโนดจังหวัด songkhla โยบนพื้นที่คาบสมุทรสทิงพระบริเวณ บริบริหารจัดการน้ำครอบคลุมพื้นที่อำเภอระโนดอำเภอกระแสสินอำเภอสทิงพระอำเภอสิงหนครและก็บางส่วนของอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งส่วนใหญ่ทำอาชีพการเกษตรและก็ประมงค่ะทุกปีก็จะประสบปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งแล้วก็น้ำเค็มรุกล้ำส่งผลกระทบการใช้น้ำเพื่อการเกษตรและก็อุปโภคบริโภคสำหรับอำเภอระโนดในช่วงเดือนพฤศจิกายนจนถึงเดือนธันวาคมนะคะซึ่งเป็นช่วงฤดูฝนชาวบ้านจะประสบปัญหาน้ำท่วมคลื่นกัดเซาะชายฝั่งและก็วาตภัยชาวบ้านที่อาศัยอยู่ตามแนวชายฝั่งก็ได้รับความเดือดร้อนทรัพย์สินเสียหายสวนนาแหล่งก็ประสบกับปัญหาน้ำเค็มรุกล้ำค่ะ
ส่วนอำเภอกระแสสินเรานำรับน้ำต้นทุนจากคลองพุนเอกอาทิตย์นะครับและคลองธรรมชาติที่เชื่อมต่อกับเลซาบ songkhla เมื่อน้ำเค็มลุกล้ำเข้ามาทำให้ไม่สามารถรับน้ำจากคลองธรรมชาติมาใช้ได้จึงต้องมีการปิดกั้นคลองและรับน้ำคลอง พลเอกอาทิตย์นะครับเพียงแหล่งเดียวชาวบ้านลองขอเครื่องสูบน้ำไปติดตั้งเพื่อสูบน้ำมาใช้แล้ว ส่วนบันไดอำเภอสทิงพระมีแหล่งน้ำต้นทุนเพียงแห่งเดียวคือคลองอาทิตย์การใช้น้ำประสบปัญหาเช่นเดียวกันครับเกษตรกรไม่มีเครื่องสูบน้ำเพื่อสูบน้ำนำมาใช้ประโยชน์ขณะเดียวกันคลองอาทิตย์ก็มีปัญหาด้านวัชพืชต่างๆก็ตัวอย่างหน้าแน่นทำให้คุณภาพน้ำเสื่อมโทรมและอุดตันเปิดประตูระบายน้ำไม่ได้ด้วยนะครับที่ประชุมได้มีการเสนอให้ดำเนินการโครงการก่อสร้างแก้มลิงในคาบสมุทรสทิงพระเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการน้ำพร้อมทั้งเป็นแหล่งท่องเที่ยวและขายสินค้านำรายได้สู่ชุมชนคาดว่าจะใช้งบประมาณราวสามสิบสามล้านบาทพันผือก็ตามด้วยการที่เป็นโครงการขนาดใหญ่ทางรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีรับว่าจะนำไปเรียนคณะรัฐมนตรีเพื่อของงบประมาณดำเนินการศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการก่อนนะครับส่วนขั้นตอนต่อไปจะมีการหารืออีกครั้งหนึ่ง จากนั้นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้มีการพบปะกับพี่น้องประชาชนที่มาต้อนรับและมอบดอกไม้เป็นกำลังใจโอกาสนี้ได้รับหนังสือจากพี่น้องประชาชนมายื่นเรื่องขอความเป็นธรรมหลังได้รับผลกระทบจากการขุดคลองนะครับโดยรัฐมนตรีได้รับเรื่องพร้อมเก่าหาทางการแก้ปัญหาและแหล่งประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ด้วยครับ
คือความเป็นมาของชาวบ้าน ที่อยู่แถบที่ทำการเกษตรละแวก บริเวณคลองสารทัน ปกติชาวบ้านไม่ได้เดือดร้อนเรื่องน้ำ เพราะว่า ทางชลประทานนี้ เป็นแหล่งที่ผลิตน้ำให้พวกเกษตรกรได้ทำนาทำสวน การ ที่ว่าชาวบ้านเดือดร้อนตรงนั้นไม่มี ไม่ว่าน้ำจะเข้าหรือน้ำจะออกเพราะว่าคลองธรรมชาติมันมันสมดุลกับไอ้พื้นที่ แต่พอมาโครงการนี้เขาจะมาทำเป็น ไอ้โครงการใหญ่ ความกว้างหกสิบ จากคลองเดิมมันมีอยู่ประมาณสัก สี่สิบทั้งคลองทั้งทั้งทั้งไอ้ถนนนะ แต่พอเกิดโครงการนี้ มันเสียพื้นที่และประโยชน์ที่ชาวบ้านได้รับก็อะไรสักอย่างแต่ที่เรียนเมื่อกี้ว่าที่เดือดร้อนคือถนน เวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตนี้ลำบากจริงๆอะยิ่งตอนนี้ไปดู เละเทะเป็นหลุมเป็นบ่อโอ้โหจะออกไป นาแต่ละครั้งนี่ต้อง คือไม่อยากไปอะ แต่ไม่จำเป็นจริงๆอะ ยิ่งเกี่ยวเก็บเกี่ยวผลผลิตนี้โอ้โหตรงนี้ยิ่งใหญ่เพราะว่ารถบรรทุกมันหนักรถเกี่ยวข้าวอะไรมั่งทุกอย่างมันมันเดือดร้อนหมด
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวนะคะว่านายกรัฐมนตรีมีความห่วงใยพี่น้องประในพื้นที่ซึ่งรัฐบาลก็ได้เตรียมการต่างๆในการดูแลแล้วก็แก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนไว้แล้ว ที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีเองก็ได้เดินทางมาจังหวัดsongkhlaแล้วหลายหนขณะเดียวกันโครงการต่างๆหลายโครงการก็เกิดขึ้นในรัฐบาลของนายกรัฐมนตรีโดยเฉพาะอำเภอหาดใหญ่จะเห็นได้ว่าขณะนี้ไม่มีน้ำท่วมพื้นที่เศรษฐกิจส่วนคาบสมุทรสทิงพระกรมชลประทานก็ได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนไปแล้วหลายโครงการส่วนแต่จะทำต่อเนื่องอาจจะติดขัดบางในเรื่องของงบประมาณพันพือก็ตามอยากให้มั่นใจรัฐบาลพร้อมจะช่วยเหลืออย่างเต็มที่ค่ะ
ผมคิดว่าหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย ท่านนายกรัฐมนตรีก็มาsongkhla หลายรอบแล้วนะครับซึ่งก็มีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายน้ำที่เคยท่วมที่หาดใหญ่ก็ไม่ท่วมแล้วนะครับวันนี้เนื่องจากว่าโครงการที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้ดำเนินการมาเนี่ยตรงสทิงพระหรือระโนดแถวพื้นที่ตรงนี้ก็ กรมชลประทานก็ได้ดำเนินการมาหลายอย่างแล้วแต่ว่ามันอาจจะมีที่จะทำต่อเนื่องเนี่ยเราอาจจะติดขัดในเรื่องงบประมาณต่างๆเนี่ยตรงนี้ผมก็ต้องนำเรียนกราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องห่วงนะว่าคือท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็มีความห่วงใยนะครับพี่น้องทุกคนนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ภาคใต้เนี่ย คนใต้เนี่ยท่านนายกก็ก็ คนใต้ชอบท่านนายกอยู่แล้วท่านนายกก็ผมเป็นคนใต้นะครับผมก็ต้องมาดูแลพี่น้องคนใต้แต่คนทั่วประเทศท่านนายกก็ดูแลทุกที่เหมือนกันนะครับครับ คือ